อ๋อ ปี้แป๋งหยังวะนี่
แป๋งลักงัวครับ
อ๋อ แป๋งใจ๊ครับ ก็แป๋งขาย
แป๋งขายครับผม
โอ้ มีลักงัวขายด้วยครับ
ครับผม ครับ แม่นครับผม
เขาอันกี่บาทนี่
สามอันร้อยครับ
สามอันร้อย ครับผม ขายออนไลน์ครับ
ขายออนไลน์ครับ อ๋อ เก็บปลายตังค์ก็มีนะครับผม
อ๋อ ท่านใดสนใจบอกเลยครับผม
ครับผม
ขาย ขายลักงัวครับ สามอันร้อย
พอดี เตียวกับปุ๊ด เราจะไปซื้อเตียวไหม
ไหนแล้วครับ หาตังค์ หาตังค์ซื้อเตียวใหม่ก็ครับ อ๋อ ถือว่าจ้วยกั๋นนะครับเนาะ ใผต้องก๋านลักงัวครับ สามลักร้อยครับผมนี่
ครับผม
งามๆ ทั้งนั้นครับ หาทุนสมทบซื้อเตียวใหม่ครับผม ไอ้หยังก็ ไอ้หยังก็เอาหมดเนาะ เดี๋ยวนี้เนาะ
มันเขียมครับ สตางค์หายากครับ
เอาเตียววากมาดิ พอกล้าลักงัว
หัว หัวคิดเอา
งัวคิด งัวคิดเตียวอะ
มันเอาไปเกี่ยวเล่นนะ
เอานั่งก่อน นั่งก่อน อ้าว ใผสนใจบอกได้เลยนะครับผม เตียวปุ๊ดเตียววากหมด
หัวเอาไปเกี่ยวเล่นหมด
แล้ว แล้วลักลูก ลักงัวอย่ามาน้อยอันลักงัว
อันสำหรับงัวเกิดใหม่นะ ได้แป๋งกันหน่อยครับ
อ๋อ สำหรับงัวเกิดใหม่
ครับผม
เอางัวใหญ่นี่มัดบ่ได้เนาะ
บ่ได้
อ๋อ ก็ว่าลักงัวอย่ามาแป๋งกันน้อยเดียว สำหรับ สำหรับงัวเกิดเจ็ดวันห้าวันเนี่ยเนาะ
ครับ เดี๋ยวมันให้ครับ